สงสัยสิพร้อมแล้วเลี่ยงกันสาบลาบอยู่ทั้งพูนทั้งเฮียนหลังใหญ่หลังงามเอารอบนี้เลี่ยนเชิญคุณพ่อคุณแม่เจ้าภาพเฮาขึ้นบนเวทีมอบหมายให้อีพ่อสังวานเฮาเป็นผู้เรียกเอิญเชิญเอาดวงวิญญาณเด้อพ่อเด้อบัดนี้ นี่จ้ะ รอบนี้เวลาใดพอดีพอดี ลูกเต่าลูกหลานสิขอเรียกเอิญอนุญาตเชิญเอาดวงวิญญาณของคุณแม่สำราญ เออจันยาของเฮาลงมารับเอาผลบุญผลท่านลูกเต่าลูกหลานสุขุสุคนเออได้สร้างน้ำกระทำบุญอุทิศหาทรงพละไปให้ด้วยจิตใจอันเป็นห่วงเคยได้เป็นโฮมกวงพ่อใหม่ว่าใหญ่สูงว่าสันเด้ออีแม่สำราญเฮาเด้อบัดนี้เจ้าภาพของเฮามีผู้ใดแน่พี่น้องมากหนาหลายตาเออนำทีมโดยคุณพ่อสมบูรณ์จันยาผู้เป็นสามีพร้อมด้วยนางสาววันนิพาจันยาผู้เป็นบุตรีนางสิรินันตีเมืองสองพร้อมด้วยนายดำรงนางอรสาตีเมืองสองนางเพ็ญนภาพร้อมด้วยนายมนตรีสารีชัยนางสาววัชราพร นินสันพร้อมด้วยนายจำปีฟองเมืองค่ะนี่คือเจ้าภาพเจ้าสถาของเฮาเนาะพี่น้องเนาะอาพร้อมกันหลายผู้หลายคนมีจุดประสงค์เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนั่นก็คืออยากให้ดวงวิญญาณของคุณแม่สำราญจันยาของเฮานั้นขึ้นสู่สวงสวรรค์สันฟ้าได้รับบุญได้รับกุศล เอาเฮานางหมองได้ดีพ่อ ขั้นนางพื้นมันก็สีดำเนาะ เอายืนเอาก็ได้เนาะพ่อเนาะเจ้าภาพเฮามันหลายคนเนาะ มื้อนี้มีการบันทึกเทปพร้อมนะคะ ดึงดึงศาสตร์มาทั้งพี่อีกก้อนก็ได้จานมันอีกพื้นหนึ่งมันสีดังบกคูกัน แต่ดึงดึงมาอีกเลยอีพอเอาว่าเอามาสุดทั้งพี่ล่ะ อาบัดนี้นางลงพับเพียบเป็นระเบียบเรียบร้อยเจ้าภาพของเฮามีตั้งแต่ผู้สวยสดงดงามรับบุญรับท่านน้ำกันพี่น้องโอ้ยสมซาสมลืออีหลีบัดเนี่ยเอาบัดนี้มอบหมายให้พอสังวานของเฮาค่ะ ผู้เป็นหัวหน้าใหญ่ทีมงานเฮาเนี่ยล่ะเรียกเอิญเชิญเอาดวงวิญญาณอีแม่สำราญของเฮา
ครับช่วงนี้ได้โอกาสดีนะที่ทอง ขอเชิญเจ้าแม่ธรณีผู้คำดำให้กินผู้คำดินในยาผู้คำฟ้าให้อยู่ ให้นำบอกข่าวสาร คุณแม่สำราญ จันยา เออผู้ไหว้ชนไปแล้วลูกเต้าทำบุญหามือนี้ พร้อมลบตบมือเหมือนเป็นแสนกับพยานเหมือนเป็นล้านกับบอกกัว ลูกเต้าเป็นซื่อกลางแท่นพอแท่นแม่อีแม่เอ้ยเขาเจ้ารับทราบแล้วหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่แถวนี้เจ้าแม่ธรณีผู้หูแจ้งตาทิพย์ ให้บอกอีแม่เฮามารับกองบุญหน่อยเด้อเออเบิ่งทูบสิใหม่ก็ได้ใจพุละดอกพุละดอกไป
โอ้ย วาสนาบ่เคยสร้าง สร้างบ่เป็นหนทางพอให้เจ้าได้เที่ยง ไต อีแม่เอ้ยสร้างมีบาปเล่นขินสร้างมีเว้นมาเล่นตองทำให้ภาคพี่น้องน้ำไปจอย บ่เต้าคืนน้ำไปจอย บ่เต้าคืนประเด็นน้ำ เอ้ยเวนนอเวเด นอ นี่ล่ะพ่อเอ้ยมือเด็กจะพาท่านแต่ทำท่านแก่ใจ ท่านไปหาแม่สำล้านผู้ปุตไตผู้เปิ้นเมาเราไม่เมียนว่าตายได้ว่าแต่นานแขกตั้งไก่ไทยตั้งบ้านมาหัวโมทนาไม่ได้กาบัดขึ้นก้าวตื่นนอไหลบ้านพวกลูกหลานก็เตรียมพร้อมสารุกันย่อยืนโมเลคุคืนว่าเตรียมไว้ใจตูกองบุญพ้นเจ้ากูเต็มอยู่ในปรำสัตธรรมเป็นท่านบ้านปุ๋ยนรงมวลละที่ท่านมุ่นจัดไปหลายอันพันยางมีข้าวของต่างๆทางมากู้บริพร้อมเตรียมไว้ว่าแต่งมา ที่ทอนดีแม่เอ้ยผู้ไปอยู่โลกหนาบ่ได้อวยขึ้นหลังยังแต่คุ้มความดีบ่ห่างนี้เราไปได้ แม่นตกเหนือหรือใต้ทั้งใดเขาก็ซานี้ไปอยู่โลกหนาสัทธาเจ้ากระจุมน้ำมือนี่จะภาพศรัทธาเพิ่นมีขาวดำสับปะลาอาหารมีของหวานของข้าวข้าวตื่นนวอนเนินก่อนที่เส้นเราเจ้ารวมวิญญาณในลอย พาลำ อีแม่เอ้ยมาละโปขุนท่านก่อนประสูลูกนา บักวานน้อยสิส่งพร น้ำเฮ น้ำ มาเสด็จเบียสำลันเอ้ยขั้นได้ยินเสียงขาผมสว่างได้อื่นใส่ให้เจ้ามาไว้ไว้มารับเอาหอกเอาสะเดอเจ้าเจ้าคอยไป ดวงวิญญาณก็สิได้ไปสู่สุขีฝากไปนางธรณีมารับเอาวังนี่ตายไปปีนี้ไปนาขับขึ้นมาบ่ได้ลวงสิ่งของท่านตั้งปวงเพื่อนท่านต่อไตไปได้ดังสบาย ดวงวิญญาณเอ้ยแม่จะอยู่ที่ไทยในถิ่นดอดินไหนอยู่ประดุงพงไผ่หอมหูรอหมกมนอยู่ทางพ้นเทนาน้อยน้ำดอยกำกุบซองได้ยินเสียงลั่นคองได้ยินเสียงลั่นคองกำตองให้โดนมา เอาลั่นคองให้เด้อเจ้าภาพเด้อ เออเวทีเฮากับลั่นคือกันเด้อเออผู้อยู่ใกล้คองกับตีคองให้เด้อ มาเด้อแม่เด้อ มารับกองบุญลูกเต้าสละทรัพย์ไพ่ในสละทรัพย์ไพ่นอง เมื่อเป็นแสนกับบยานเมื่อเป็นล้านกับบ่กลัว รู้สึกว่าเจ้าภาพในใจสปอร์ตจ้างหมอลำขนาดนี้ขอบคุณขอบคุณคณะเจ้าภาพ
ได้ยินเสียงหลานคองกำตวงบารอนมามาซะเด้อเมดือมาละอเสียผาพื้นยอดไปคำสัตธรรมเป็นท่านมานกูรอตอนเสา หรือจะมีก้นเข่าในคุ้มว่าท่านปล่อยยุ่มพี่บ้านใหญ่ดอยว่าท่านใดปล่อยมามาซะเด้อเมสำลานเอ๋ยอย่าสูมัวรอสามันสิเหมือนเวลาได้ยินอื่นในฟ้าว ให้ฟ้าว แน่มารับเอาตะเมมารับเอาตะเมอะไรไปค้างอยู่วางใดหรือไปอยู่ใกล้ๆหอกก็รอแก่สวนมนเมียสั่งห้าไร่สีไม้กินของเจ้าซุปมูปีพวกเป่าหลังเอาติทาเขาสีมาแหลกนาขืนซาสีบ่ทัน มาสะเรือเมียสำลันเอ้ยมารับเป่าขอปั้นตุ่มหอกขนมมกพวกสัทธาปโยยกแต้มแปลงเอาไว้เงินกัดไฟสลึงเบื้องไหลอันพันยาง
อีพอเจ้าภาพบอกเงินใส่น้ำผ้าเขาเด้อใส่ขันเท่านั้นละอาพี่น้องผู้ใดสิกินท่านนะมีแม่ของเฮาใส่ผู้ละสิบบาทห้าบาทแล้วแต่ศรัทธาเด้อพอเด้อเออใส่ในขันนั่นละสื่อทางขึ้นในสวรรค์ในอีเมเฮาขอจากเจ้ากรรมได้เว้นไว้อิติเมตยังโหตุเป็ดปุจจะฟังคำเพื่อกำหลุดพ้นเป็ดจุกพ้นข้ามาเบาสาโรกันส่องซอขอจากพระมาไล่พระมาไล่ดีบ่ได้เกิดน้ำข้นเด้อแม่เด้อผู้รักษาขุมนรก มีผู้เดียวเกิดน้ำขุนไม่เกิดน้ำเขินจันแดงมีผู้เดียวเท่านี้
เอาเจ้าภาพครับเอ้ยฝากน้ำจักเศร้าเด้อเด้อเอานี่เจ้าภาพครับ เอาใส่ขันเนี่ยผมดำแน่ เด้อแม่เด้อให้ลูกเต้าห่างมีดีได้คือเจ้าเด้อเด้อแม่เด้อ ให้ได้เศร้าลองเศร้าล่ำได้ถอนล่ำมาแต่สิบห้าสิบหกปีจนว่าเฒ่าเจ็ดสิบปียังได้เดาอยู่มันก็เมื่อยแล้วละให้ห่างมีดีได้เด้อ
เอาล่ะฮะนี่เงินกันไพ่สลึงเมืองหลายอันพันยางมีข้าวของต่างๆมีแลอันมากลุ่นหลายแท่แต่สิทาน ดวงไม่นานก็สิได้ไปสู่สุคติให้อยู่ดีกินดีที่มอนนอนนอนถึงนอนถึงปึงให้บ้านแก้วสวรรค์ทองนอนสัน สี ญาติพี่น้องเขามีเพิ่นนาท่าต่อใจไปได้ดังสบายติดประกาศขึ้นป้ายเขียนใส่ใบลั่นคำมาสะเด้อเมเด้อให้มาฟังหมอลำซื้อบักสังมาบ้านหน่อยคนมาฟังก็หลายลอยค่อยฟังหมอลำมัวลำ เสียงของดังหวน หวน
บางผู้บางตะไลเบิดระบอ คือบ่จูดเนี่ยคันบ่มีก็บ่แบงตีข้องก็ได้เด้อลั่นข้องเอาเด้อ
เสียงของดังหวนหัวลำมาสะเดือโรมือดีโอ้ยวันนา เวลาบ่มี บ่เด่นนอม
โอ้โอ้เออจังสี่ละอีเมียเอ้ยหลับสาไปเด้อเมียเด้อ พี่น้องปองปายผู้เป็นผัวกระทำบุญหาเจ้าหากศาสนามีจริง จังมาห่วมสายกัญญาของเฮาคือเก่าเด้อแม่เอ้ย โอ้ยเป็นตะพุ่มอกพุ่มใจแต่นอ เออผู้ใดสิกินท่านนั้นมีแม่เฮากะสื่อทางขึ้นสวรรค์เงินซุ่มนี้บ่ได้เอาไปใส่เด้อเออสิท่านเออหรือว่าใส่ซองให้พระนั่นล่ะ
เสียงของดังหวนหัวลา มาสะเดือรอมือดีโอ้ยวันนา แม่ลาบ่มีเราวันนา แม่ลาบ่มีบ่เด่นนอม โอ้ย อ๋อ โอ้ยน้องเฮ้ย โอ้ยน้อง เวลเสียงแค่ลาเสียงลำนั้น ดังนั้น นี่เป็นวันส่งวิญญาณให้ไกลแสน ขอวิญญาณขึ้นสวรรค์ชั้นมึงเมนอย่าคอนแคลนมีสุขล้นบนวิมานคนบนทานวันนี้อุทิศให้ มีหลายอย่างมากมายให้ไปถึง ขอวิญญาณขึ้นสวรรค์ชั้นดาวดึงอย่าคำนึงให้มีสุขทุกรา ตรี ไปดีเด้อไม่นานเจ้าจะพุนท่านปัดทรงคือสวรรค์ของน้องไปแล้วอย่าห่วงหลังดวงอีมันของอีเมียสำลานเฮาเอ้ยอยู่น้ำดินน้ำยาอยู่น้ำผู้น้ำผากลับมาสากลลูกผู้ยังหลานผู้ยังผัวผู้ยังเพิ่นให้คิดอ่อนตอนโอ้ยน้ำเจ้า แม่ลาบ่ลืมมาน้ำเจ้า แม่ลาบ่ลืม ว่าเด่นน้อม น้องเฮ น้อง คุณแม่นี่นักเกิงผู้ผาคุณพ่อแม่นี่นักเกิงผู้ผาหาแนวซ่าแนวสิเปรียบปะเมียบ่มีใดเพราะฉะนั้นแม่เฮามีผู้เดียวเอิญผู้ใดก็เอิญใดว่าแม่แต่ให้บอกคือแม่ผู้มาเกิดเฮาเด้อ พระคุณของแม่อยากแท้เปรียบปานแม่ทุกแม่ทรมานแม่สงสารเลี้ยงเพียงดวงใจ อยากใจใครหา จะมาเหมือนแกได้ไง เทินเธอทุนไว้ เหนือใดๆพระคุณของแม่ หาเพียงเลี้ยงลูกที่ถูกแม่สอน แกรักลูกแกแน่นอนสู้เย็นร้อนแกเลี้ยงลูกแก อยากจนทนไป จะหาดิ้งใครไม่แลใครเรา จะแลดังแม่แกนั้นคงไม่มี ลูกอยู่ในครรภ์แม่นั้นลำบาก เมื่อยามตุกฝากแม่ทนทุกล้นทวี จะหาดังแม่ไม่มีแม่เราผู้นี้คงจะมีแม่เพียงผู้เดียว แค่เปก็แม่ยอมสู้ทน แกรักลูกแกทุกคนแม่ยอมทนทุกตัวปีเกลียว คนเดียวเท่านี้เรามีแม่เพียงผู้เดียวใครเรา จะเลี้ยวแม่ผู้เดียวแม่ของผู้ใด คุณพ่อมีนี่นักเครื่องผู้ผาหาดาวซาดาวสีเปียบปักที่บ่มีใดผู้ต้องบุญหาเมื่อดีให้เจริญเจริญให้อยู่เย็นเป็นสุขร่ำร่ำรวยรวยเด้อ แขนเปลกล่อมแม่ยอมสู้ทน แกรักดูแกทุกคน แม่ยอมทนทุกตัวเป็นเกลียว คนเดียวเท่านี้เรามีแม่เพียงผู้เดียวใครเรา จะเลี้ยวแม่ผู้เดียวแม่ของผู้ใด
สาธุ หากด่วนวิญญาณอีเมียตกทุกข์ไก่พ้นจากทุกข์เด้อแม่เด้อสุขไก่สุขยิ่งขึ้นไปมือนี้ลูกเต้าเราหลานผู้เป็นสามีผู้เป็นผัวก็คิดถอดเบาแล้วก็เบาอีกบ่ยอมเอาผู้ใดนี่จะเป็นคนหักแท้ จะเป็นคนหักจีจะเป็นคิดน้ำลูกน้ำเมียเกิดศาสนานี่จริงจะมาห่วมสายตระกูลของเฮาคือเขาเด้อแม่เด้อ
อ่ะบัดนี้ได้ซ้ำไหนบัดนี้เออเอา
เอาทูบไฟสะแมร่วมๆกันไปสะบัดนี่ได้จักบาทเงินพอ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบจะลืมเด้อหกศูนย์หกสามศูนย์เด้อพี่น้องเด้อออกไปจังน้อยได้เด้อ